สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวทางพุทธประวัติอีกครั้งนะคะ ปกติเวลาเรานึกถึงพระอรหันต์เรามักจะจินตนาการถึงภาพของท่านผู้ปลีกวิเวกบำเพ็ญเพียรในที่สงัดใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจเรื่องราวของพระอรหันต์รูปหนึ่ง ซึ่งปฏิปทาของท่านมีความพิเศษอย่างยิ่ง เพราะท่านไม่เพียงแต่บรรลุธรรมขั้นสูงสุดตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ยังอุทิศตนทำงานในบทบาทที่อาจเรียกได้ว่า ผู้จัดการหรือ Project Manager ชั้นยอดเยี่ยมแห่งยุคพุทธกาลเลยก็ว่าได้ ท่านคือพระทัพพมัลลบุตรเถระค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องราวของท่านมีความน่าสนใจมาก เพราะเป็นการแสดงให้เห็นว่า การบรรลุธรรมขั้นสูงสุดนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การปฏิบัติส่วนตน แต่ยังสามารถแสดงออกผ่านการทำงานเพื่อส่วนรวมได้อย่างสมบูรณ์แบบ และบทบาทผู้จัดการที่ทำนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยครับ แต่เป็นการใช้ความสามารถระดับอภิญญา เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่หมู่สงฆ์อย่างแท้จริง
แค่ฟังเกริ่นนำก็น่าติดตามแล้วนะคะ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าท่านบรรลุธรรมตั้งแต่อายุยังน้อยมาก คือเพียง 7 ขวบเท่านั้นเหตุการณ์แบบนี้แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ต้องมีที่มาที่ไปที่พิเศษมากๆแน่ เราลองย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของท่านกันดีกว่าค่ะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร
ครับ เรื่องราวของท่านมีความอัศจรรย์ตั้งแต่แรกประสูติเลยทีเดียว พระทัพพมัลลบุตร ประสูติในตระกูลมัลลักษัตริย์ณอนุปิยนิคมแขวงมัลลรัฐ แต่มีเหตุวิปโยคคือ พระมารดาของท่านสิ้นพระชนขณะทรงครรภ์แก่ และในระหว่างพิธีถวายพระเพลิงบนเชิงตะกอนนั้น ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นคือ พระครรภ์ได้แตกออก และทารกน้อยก็ตกลงบนกองฟืนไม้ทัพพะ โดยไม่ได้รับอันตรายใดๆ
โอ้โห รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์จริง ๆ นะคะ และชื่อทัพพะก็มาจากชื่อไม้ทัพพะที่ท่านตกลงไปนี่เอง
ถูกต้องครับ และเมื่อทัพพกกุมารเจริญวัยได้7 ขวบ พระบรมศาสดาได้เสด็จมายังอนุปิยนิคม ด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมา พอได้เห็นพระพุทธองค์ก็เกิดความเลื่อมใสอย่างเปี่ยมล้น จนทูลขอพระอัยกาเพื่อออกบรรพชา ซึ่งจุดนี้เองที่นำไปสู่เหตุการณ์บรรลุธรรมที่รวดเร็วที่สุดกรณีหนึ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ คือแค่ตอนกำลังจะโกนผมเพื่อบวชเนี่ยนะคะ ที่ท่านบรรลุธรรม4ขั้นรวดเดียวจบเลย เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เหมือนกับว่าจิตของท่านพร้อมจะสว่างวาบอยู่แล้ว แค่รอคนมาจุดชนวนเท่านั้นเอง
เป็นเช่นนั้นเลยครับ ขณะที่พระอุปัชฌาย์จรดมีดโกนลงบนเส้นผม พระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นด้วยพระญาณว่าทัพพกุมารมีอินทรีย์แก่กล้าอย่างยิ่ง จึงทรงประทานตัจจปัญจกรรมฐาน ผ่านทางกระแสจิต ให้พิจารณากายส่วนต่างๆ คือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เป็นอารมณ์ครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
พอมีดโกนจรดลงไปในปอยผมที่หนึ่งทัพพกุมารพิจารณากรรมฐานนั้นจนจิตทะลุผ่านความยึดมั่นในกาย บรรลุเป็นพระโสดาบันทันที
แค่ปอยแรกก็ได้เป็นพระโสดาบันแล้ว
ครับ พอจรดมีดโกนลงในปอยผมที่สอง ท่านก็พิจารณาต่อไปจนได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี และเมื่อโกนผมปอยที่สามก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และเมื่อการโกนผมสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยคุณวิเศษคือ ปฏิสัมภิทาสี่และอภิญญาหกโดยสมบูรณ์ครับ
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ การบรรลุธรรมที่รวดเร็วขนาดนี้ ย่อมแสดงว่าท่านต้องสั่งสมบารมีมาอย่างมหาศาลจริง ๆ แล้วหลังจากบรรลุอรหัตผลแล้ว ท่านได้ทำหน้าที่สำคัญอะไรในพระพุทธศาสนาคะ ถึงได้รับการยกย่องให้เป็นเลิศด้านการจัดการ
หลังจากบรรลุธรรมแล้ว ท่านไม่ได้ปลีกวิเวกครับ แต่กลับเข้าไปกราบทูลพระพุทธองค์ เพื่ออาสาทำงานให้ส่วนรวม โดยขอรับตำแหน่งเสนาสนะปัญญาปกะ คือผู้จัดแจงที่พัก และพัตตุเทสกะ คือผู้จัดแจงภัตตาหารเพื่อแบ่งเบาพระภาระของพระพุทธเจ้า ซึ่งในสมัยนั้นมีพระภิกษุจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาเข้าเฝ้าเป็นจำนวนมาก
แสดงว่าท่านอาสาเข้ามาทำงานที่เปรียบเสมือนฝ่ายสนับสนุน หรือ back office ของคณะสงฆ์ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือ วิธีการทำงานของท่านก็ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งครับ เพราะท่านใช้ความสามารถพิเศษที่เกิดจากอภิญญาสมาบัติเข้ามาช่วยในการทำงาน เช่น ในยามค่ำคืน เมื่อมีพระอาคันตุกะเดินทางมาถึงวัด ท่านจะเข้าเตโชกสิณสมาบัติ คือการเพ่งกสิณไฟ แล้วบันดาลให้นิ้วมือของท่านส่องสว่างรุ่งโรจน์ขึ้นมา
ประหนึ่งว่าท่านมีประทีปทิพย์ติดตัวเลยนะคะ พระมาถึงดึกๆมืดๆ ไม่ต้องลำบากหาคบเพลิง แค่ท่านยกนิ้วขึ้นมาก็สว่างไสวัยนำทางไปยังเสนาสนะ หรือกุฏิที่พักได้เลย
ใช่ครับ และความสามารถที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น คือท่านไม่ได้จัดที่พักแบบสุ่ม แต่ท่านจะใช้ญาณอย่างรู้จริตอัธยาศัยของพระแต่ละรูป แล้วจัดให้พระที่มีอัธยาศัยคล้ายคลึงกัน ได้พักอยู่ด้วยกัน เช่น กลุ่มที่ทรงจำพระสูตรเก่ง ก็จัดให้อยู่ด้วยกัน กลุ่มที่เชี่ยวชาญพระวินัย ก็จัดให้อยู่โซนเดียวกัน หรือกลุ่มที่ชอบเจริญสมาธิภาวนา ก็จัดให้อยู่ในที่ที่สงบเป็นพิเศษครับ
นี่ไม่ใช่แค่การจัดห้องพักแล้วนะคะ แต่เหมือนเป็นผู้จัดสรรสภาพแวดล้อมทางจิตวิญญาณเลย คือท่านสร้าง สัปปายะ หรือระบบนิเวศที่เกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรมของแต่ละกลุ่มให้ดีที่สุด เป็นการบริหารจัดการที่ใช้ความเข้าอกเข้าใจในระดับลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย การกระทำของท่านคือการเปลี่ยนฤทธิ์ให้กลายเป็นทาน และเป็นเครื่องมือในการรับใช้หมู่คณะอย่างแท้จริง ท่านไม่ได้มองว่านี่เป็นงานธุรการ แต่คืองานภาวนา คือการบำเพ็ญบารมีอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสุดยอดของภาวะผู้นำที่เป็นผู้รับใช้หรือ servant leadership ในสเกลของพระอรหันต์อย่างแท้จริงครับ
คนส่วนใหญ่พอมีความสามารถพิเศษก็อาจจะอยากไปทำอะไรเพื่อตัวเอง แต่ทำไมท่านถึงมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าที่จะอุทิศตนเพื่องานส่วนรวมแบบนี้ล่ะคะ ต้องมีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวในอดีตชาติของท่านอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ รากฐานของคุณธรรมข้อนี้ ลึกซึ้งมาก ย้อนไปเมื่อ100,000กัปก่อน ในสมัยของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า ในชาตินั้น พระทัพพมัลลบุตรเกิดเป็นกษัตริย์ ได้ทอดพระเนตร เห็นพระพุทธเจ้าทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่ง ในตำแหน่งเอตทัคคะด้านการจัดเสนาสนะ ก็เกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง และตั้งมหาปณิธานว่า ในอนาคตขอให้ได้บรรลุตำแหน่งอันเลิศนี้บ้าง
เป็นการตั้งเป้าหมายที่ยาวไกลมาก แต่เหตุการณ์ที่ส่งผลโดยตรงและเข้มข้นที่สุด ที่ทำได้ท่านบรรลุธรรมได้รวดเร็วขนาดนี้ น่าจะเป็นเรื่องราวในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือเหตุปัจจัยสำคัญที่สุด ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า เมื่อพระศาสนาเริ่มเสื่อมลง ท่านพร้อมด้วยสหายภิกษุรวม7รูป เกิดความสลดสังเวชใจ จึงชวนกันขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนยอดเขาสูงแห่งหนึ่ง และตัดสินใจทำในสิ่งที่เด็ดเดี่ยวอย่างที่สุด คือเมื่อขึ้นไปถึงแล้วก็ช่วยกันผลักบันไดทิ้ง
ผลักบันไดทิ้ง เพื่อตัดหนทางกลับไม่ให้ตัวเองเปลี่ยนใจได้อย่างนั้นหรือคะ
ครับ เป็นการตั้งปณิธานแห่งความตาย หรือ Deadly Resolve พวกท่านตั้งสัตยาธิฐานร่วมกันว่า หากพวกเรายังไม่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็จะขอสละชีวิต อดอาหารตายอยู่บนยอดเขานี้ จะไม่ยอมลงไปอีก
โห นี่คือการเดิมพานด้วยชีวิตจริง ๆ นะคะ คือถ้าไม่บรรลุธรรมก็ยอมตายอยู่ตรงนั้นเลย ความเด็ดเดี่ยวระดับเนี้ย มันส่งผลอย่างไรต่อพวกท่านบ้างคะ
ผลลัพธ์นั้นน่าอัศจรรย์ยิ่งครับ ในคืนแรก พระเถระผู้เป็นหัวหน้ากลุ่ม ก็เร่งความเพียรจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเหาะหนีไป ในคืนที่สอง พระอนุเถระรูปถัดมาก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี แล้วท่านก็ปรินิพพานณที่นั้น ไปบังเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส
แล้วอีก5รูปที่เหลือล่ะคะ ซึ่งก็รวมถึงพระทัพพมัลลบุตรในชาตินั้นด้วย
ภิกษุอีก5รูปที่เหลือแม้บารมียังไม่เต็มเปี่ยมพอที่จะบรรลุธรรมในชาตินั้น แต่ทุกท่านก็ได้มรณภาพลงด้วยจิตที่สงบและตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ ด้วยอานุภาพแห่งวิริยะบารมีอันยิ่งยวดที่ยอมสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อพระธรรมในครั้งนั้น ได้กลายเป็นพลังส่งผลอันมหาศาล ทำให้ทั้ง 5 ท่านเมื่อมาเกิดในสมัยของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน จึงสามารถบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็วเป็นพิเศษทุกคนเลยครับ เช่น พระพาหิยทารุจีริยะ ผู้เป็นเลิศด้านตรัสรู้เร็ว พระโสภิตะ ผู้ระลึกชาติได้เป็นเลิศ และแน่นอน พระทัพพมัลลบุตรของเราในวันนี้
เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังของความตั้งใจจริงที่ยอมแลกด้วยชีวิตจริง ๆ ค่ะ ฟังดูแล้วท่านเป็นบุคคลตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างเดียวเลย แต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นใช่ไหมคะ มีจุดพลิกผันครั้งใหญ่ที่เกือบจะทำลายทุกอย่างเลยทีเดียว
ใช่ครับ มีบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดเข้ามาในชีวิตของท่าน ในพระวินัยปิฎกได้บันทึกไว้ว่า ท่านถูกกลุ่มภิกษุที่เรียกว่าฉัพพคี ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่พอใจที่ท่านจัดที่พักและอาหารให้ตามลำดับพรรษา ไม่ให้สิทธิพิเศษแก่พวกตน ได้ร่วมมือกับนางเมติยาภิกษุณี วางแผนใส่ร้ายท่านด้วยข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับพระภิกษุ คือการเสพเมถุนธรรม ซึ่งเป็นอาบัติปาราชิก ต้องขาดจากความเป็นพระทันที
เป็นการใส่ร้ายที่รุนแรงมาก แล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นคลี่คลายอย่างไรคะ เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่อง
พระพุทธองค์ทรงเรียกประชุมสงฆ์และตรัสถามพระทัพพมัลลบุตรท่ามกลางที่ประชุม ซึ่งบทสนทนาตรงนี้มีความลึกซึ้งมากครับ เมื่อพระพุทธองค์ตรัสถามว่าท่านได้กระทำผิดจริงตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ ในครั้งแรกท่านไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธ แต่กราบทูลเพียงว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบดีว่าข้าพระองค์เป็นอย่างไร
การตอบแบบนี้มีความหมายซ่อนอยู่อย่างไรคะ
เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจอย่างสูงสุดครับ ท่านไม่ได้ปฏิเสธด้วยคำพูดของตนเอง แต่เป็นการอ้างอิงถึงพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้า เป็นในว่าสภาวะจิตภายในของท่านนั้น พระองค์ย่อมทรงทราบดีอยู่แล้ว ไม่มีสิ่งใดปิดบังได้ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า เพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการของสงฆ์และเป็นแบบอย่าง บัณฑิตเมื่อถูกถาม หากทำก็พึงบอกว่าทำหากไม่ได้ทำก็พึงบอกว่าไม่ได้ทำ พระองค์จึงทรงเปิดโอกาสให้ท่านได้ยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองอีกครั้ง
และในครั้งนี้เองที่ท่านได้กล่าวถ้อยคำอันเป็นอมตะ ซึ่งเปรียบเสมือนการบรรลือสีนาฏเพื่อประกาศความบริสุทธิ์ของพระอรหันต์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ท่านได้กราบทูลด้วยถ้อยคำที่ชัดเจนและหนักแน่นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตั้งแต่ข้าพระองค์ประสูติมา แม้แต่ในความฝันก็ไม่เคยมีความคิดที่จะเสพเมถุนธรรมเลย จะกล่าวไปยายถึงเมื่อตื่นอยู่เล่า
ประเด็นเรื่องแม้แต่ในความฝันนี่ ลึกซึ้งมาก ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ ว่าการกล่าวยืนยันเช่นนี้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้อย่างไร หมายความว่ากิเลสของท่านถูกถอนรากถอนโคนไปจนถึงระดับจิตใต้สำนึกเลยหรือคะ
ตรงประเด็นเลยครับ ตามหลักพระอภิธรรมอธิบายว่า ความฝันนั้นเกิดจากจิตที่ปรุงแต่งจากข้อมูลความจำเก่าๆ และที่สำคัญคือ ปรุงแต่งจากกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในจิตส่วนลึก หรือที่เรียกว่าอนุสัยกิเลส แต่สำหรับพระอรหันต์ท่านได้ทำลายอนุสัยกิเลสเหล่านั้นจนหมดสิ้นแล้ว โดยเฉพาะกามราคะ ซึ่งเป็นกิเลสเกี่ยวกับความใคร่ ได้ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงด้วยอรหัตตมรรค จิตของท่านจึงไม่มีเชื้อหรือวัตถุดิบที่จะนำไปปรุงแต่งให้เกิดเป็นความฝันในเชิงกามารมณ์ได้อีกต่อไป
สรุปก็คือคำพูดของท่านที่ว่า ไม่เคยฝันถึงเรื่องแบบนั้น ไม่ใช่แค่การปฏิเสธธรรมดาธรรมดา แต่นับเป็นหลักฐานเชิงเทคนิคเลยว่า จิตของท่านสะอาดบริสุทธิ์ถึงระดับที่กิเลสไม่สามารถทำงานได้ แม้ในยามที่ไม่มีสติควบคุม อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นการยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของจิตใต้สำนึกหรือ unconscious purity ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ชั้นสูงสุดถึงความสิ้นอาสวะกิเลสโดยแท้จริง และจากเหตุการณ์นี้เอง พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติพระวินัยข้อสำคัญขึ้นมาเรียกว่า สติวินัย เพื่อเป็นกระบวนการคุ้มครองพระอรหันต์ผู้มีสติสมบูรณ์จากการถูกใส่ร้ายโดยเฉพาะ โดยให้สงฆ์ประกาศรับรองความบริสุทธิ์ของท่าน และห้ามไม่ให้ใครนำเรื่องนี้มากล่าวหาท่านได้อีก ถือเป็นการวางบรรทัดฐานแห่งความยุติธรรมไว้ในคณะสงฆ์ครับ
เมื่อพิจารณาเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ปฏิปทาของพระทัพพมัลลบุตรเถระ ได้มอบบทเรียนที่ล้ำค่าให้เราในหลายมิติเลยนะคะ ท่านเป็นทั้งพระอรหันต์ผู้มีบารมีแก่กล้า เป็นนักบริหารจัดการที่เปี่ยมด้วยความเข้าอกเข้าใจ และเป็นผู้มีความซื่อตรงมั่นคงเมื่อเผชิญกับวิกฤต หลักการทำงานของท่านคือการใช้ศักยภาพสูงสุดของตัวเอง เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมอย่างแท้จริง
หากจะถอดรหัสปริปทาของท่านออกมาเป็นหลักการสากลที่เราสามารถเรียนรู้ได้ อาจสรุปได้เป็นคุณธรรม 4 ประการที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ประการแรกคือ ภาวะผู้นำที่เป็นผู้รับใช้ หรือ servant leadership คือการอาสาทำงานที่ยากลำบากเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ประการที่ 2 คือ การบริหารด้วยความเข้าอกเข้าใจ empathetic management ท่านจัดสรรทรัพยากรโดยคำนึงถึงความเหมาะสมของแต่ละบุคคลอย่างลึกซึ้ง ประการที่ 3 คือ ความโปร่งใสและความมั่นคงท่ามกลางวิกฤต หรือ transparency and resilience เมื่อถูกใส่ร้าย ท่านก็เผชิญหน้าด้วยความจริงและความสงบ และประการสุดท้ายคือ การใช้ศักยภาพสูงสุดเพื่อส่วนรวม หรือ skillful service คือการนำความสามารถพิเศษมาสร้างประโยชน์ให้แก่หมู่คณะ ซึ่งหลักการเหล่านี้ล้วนเป็นสากลที่ผู้นำในทุกองค์กรสามารถน้อมนำไปเป็นแบบอย่าง เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ครับ
ก่อนจะจบการสนทนาในวันนี้ มีข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากไว้ให้ขบคิดต่อจากเรื่องราวของท่านหรือไม่คะ
ครับ เมื่อเราพิจารณาถึงการใช้อิทธิฤทธิ์เพื่อการบริการของพระทัพพมัลลบุตรเถระ เรื่องราวของท่านได้ทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดว่า ศักยภาพหรือความสามารถพิเศษสูงสุดที่เราแต่ละคนมี ไม่ว่าจะด้านใดก็ตาม เรากำลังนำศักยภาพเหล่านั้นไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือได้นำไปใช้เพื่อเกื้อกูลและสร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้แก่ส่วนรวมได้อย่างไรบ้างครับ